นะคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ
อ๋อ
ร่วงตกลงมาแบบนี้ค่ะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การเขาก็นำรถน้ำไปช่วยดับเพลิงนะคะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านสัมพันธ์นิเวศที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ครับ ที่คนริมขวาเนี่ยนะฮะ
พอปีนขึ้นไปบนระเบียงแบบนี้ค่ะ
เขาต้องไปกระทุ้งด้านบน
ใช่ค่ะคือหลังคาบ้านในสูงประมาณ3 เมตรนะคะคือต้องปีนเพราะว่าเห็นด้านในไหมคะด้านในที่เป็นด้านบนนะคะคือไฟมันลุกแบบโอ้โห
อืม
ต้องหาช่องทางเพื่อที่จะฉีดน้ำเข้าไปที่ด้านบน
ครับ เนี่ย
แล้วปรากฏว่าจุดที่เจ้าหน้าที่ยืนอยู่บนระเบียงอะค่ะ
ครับ
เป็นลักษณะคล้ายๆกับหลังคาแบบนี้
นี่พี่เขาพยายามเอาไม้กระทุ้งเพื่อจะให้เป็นช่องฉีดน้ำเข้าไป
นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูร่วงตกลงไปแบบนี้เลย
โอ้โหแล้วตกมาข้างล่างเลย
ร่างกระแทกพื้นค่ะตกจากชั้น2ลงมาคุณผู้ชม
โอ้โห
ก็ต้องปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะชื่อว่านายธนากรสภาชัยอายุ57ปีค่ะ
ครับ
เป็นครูฝึกนักดับเพลิงเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะได้รับบาดเจ็บเพราะว่าตกลงมาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเอาหลังลง
อือหือ
คือหลังเนี่ยกระแทกลงไปเต็มๆเลยสำหรับการพยายามในการดับเพลิงในครั้งนี้ใช้เวลาอยู่เป็นชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถสกัดเปลวเพลิงเอาไว้ได้สาเหตุต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดกาญจนบุรีมาตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุคือไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ
ครับ ครับ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่แหละฮะ ความเสียสละความทุ่มเทของหน่วยดับเพลิงนะฮะ คือเขามาช่วยเราเนี่ยนอกจากผจญเพลิงแล้วเนี่ยโอ้โหอันตรายทั้งนั้นนะเวลา
เสี่ยง
มีอาคารมีบ้านที่ถูกเพลิงไหม้เนี่ย
นะ
นะมันพร้อมจะเกิดอะไรขึ้นได้ตลอดเวลา
จริงค่ะเดี๋ยวมาดูเรื่อง